รายการ Boatzatv นะครับผม ก็วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ จะมาเริ่มกันเลยครับ ก็เกมนี้ก็ มีคนขอมาครับผม เป็นเพื่อนของผมแบบเพื่อนผมทำช่อง YouTube เหมือนกันก็ให้ทำแบบเป็นตัว ผมก็จะกดเข้าไปเป็นรูปผู้ชาย ปั๊บ เข้าไปแล้ว แล้วก็จะเลือกรูปให้เขา ทรงผมเขาก็ต้องแบบ เอาทรงผมนี้ก็ได้ แล้วก็เปลี่ยนสีผม ออกสี เฟกเข้าทีนี้ เอาใหม่ ช่าง หน้าเขาออกกลมๆหน่อย สีผิวก็ จะมาอะไรตอนนี้เนี่ย ก็ออกดำๆคำๆหน่อย ตาก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ธรรมดา ตาเขาก็ ตาเขาก็เป็น ประมาณไหนดี นี่ ต้องยิ้มหวาน จมูก แล้วก็จะใส่จมูกไปให้เขา เขาก็ไม่มีแล้วเราก็ต้องเลือกชุด นี่ ชุด นี่เราก็จะเอานี่ นี่เฟี้ยวนะครับ ทำเป็นปืน มองไม่เห็น เอาเป็นปืนนี้ดีกว่า เท่ดี จะไม่เขียน ไปไหนหน้า ปืนบงเบง เราเลือกปืนหลัง สีจับจับนี่นะครับ เราก็เสร็จอันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็อย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe ที่ช่อง Boatzatv ด้วยนะครับ ผมวันนี้บ๊ายบาย ก็อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง เบียร์ Channel ด้วยนะครับ พิมพ์เข้าไปภาษาอังกฤษนะครับ เอ้ยภาษาอังกฤษนะครับนี่ก็ลากันแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย